ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมมื้อนี้ก็อยู่แปลงหญ้ากินนีมอมบาซาแล้วครับคือเก่าเนาะของพี่น้องเกษตรกรบ้านกวงจังหวัดยโสธรครับผม มื้อนี้ก็มาเยี่ยมชมเกษตรกร ผู้ปลูกหญ้าอีกท่านหนึ่งก็คือแม่จอยแล้วก็จะนำสาระดีๆนะครับสอดแทรกให้พี่น้องได้รับชมในคลิปนำนะครับเนาะ สาระมื้อนี้ก็คือจะแนะนำนะครับผมว่าเป็นอย่างเพิ่นจัง นิยมปลูกเป็นหญ้ากินนีมอมบาซาเพราะเหตุผลใดเนาะครับเนาะ เท่าที่ถามเพิ่นก็ว่ามันขยายการปลูกนะครับ ได้รวดเร็ว และหลากหลายวิธีเนาะ ได้รวดเร็วและหลากหลายวิธีนะครับเป็นหญ้าที่ทนนะครับ ทนแล้งนะครับ ทนน้ำหมอกน้ำค้างนะครับผม ทนฝนนะ <laughs> ฝนนี่ทนได้นะครับถ้าน้ำบ่ท่วมขังเป็นระยะเวลานานนะครับเนาะเมื่อพี่น้องนำไปปลูกก็เลือกพื้นที่จักหน่อยแหละครับผม ช่วงนี้หญ้าก็สลับแปลงสั้นแปลงยาวเนี่ยนะครับ บางแปลงสั้นบางแปลงยาวเนื่องจาก ชาวบ้านหรือเกษตรกรนะครับเก็บผลผลิตนะครับไปจำหน่ายกัน บ่อยเรื่อยๆนะครับตัดออกเรื่อยๆตัดออกเรื่อยๆบางพื้นที่ต้องการขยายฐานการตลาดก็คือการเงินนะครับก็ต้องปลูกเพิ่มเติม ซึ่งตอบโจทย์ครับสำหรับหญ้าชนิดนี้หรือพืชชนิดนี้หรือพืชชนิดใดๆที่ ทุกท่านปลูกสร้างอาชีพอยู่นะครับผมก็นำมาเปรียบเทียบให้รับชมรับฟังเนาะ คุณครับด้านนนเป็นแม่จอยนะครับเนาะจังสิไปลงพื้นที่ บอกเราสาระประโยชน์ให้พี่น้องได้รับชมว่าเป็นอย่างเพิ่นจังเลือกเป็นหญ้ากินนีมอมบาซาในการปลูกนะครับ ที่บอกว่าเพิ่มผลผลิตเร็วมันมีเหตุผลแบบใดเหตุจังใดได้เนี่ยเนาะครับเนาะ มาครับ ด้านหน้าน้ำกันครับผม นี่ครับตัดออกแล้วก็ใหญ่เร็วครับผม ตัดไปให้น้ำให้ฝุ่นให้ปุ๋ยใส่เข้าไปก็เร่งเอาเลยครับช่วงนี้ เห็นแต่หัวไวๆไปทางไหนเนาะ พุดไม่จอยเฮาครับช่วงนี้ลง สวนกันเร็วครับ5 โมงนะครับ5 โมงเช้านะครับผม ที่ผมถ่ายทำฉีบเด้อนะครับ ห่อนเขามาพาเลยครับช่วงนี้หญ้ายืดเร็ว ขนาดยืดเร็วก็ยังบ่ทันอยู่ครับผม มุ้ยมองสิเกี่ยวเขาเกี่ยวบ่อย ใส่อะไรไม่จอย โอ้ยบ่เห็นหอดคนครับอยู่ทางไหนเนาะ ถามข่าวไม่จอยกันนะบ่ได้มาถามข่าวกันโดนแล้วครับ ไปแต่สวนผู้อื่นเนาะ โอ้ยขนาดเที่ยงยังเกี่ยวอยู่สิเที่ยงยังเกี่ยวอยู่นะมื้อนี้ โคตรอ่ะ
แรง
ออเดอร์ไว้มื้อแรงบ่แม่
ท้ายรถ
วัดดีเด้อ
สวัสดีครับ
เออ
พ่อที่บ้านสั่น สิเกี่ยวให้สร้างนะ
เกี่ยวให้สร้างเพิ่นเมา หลายเจ้าอยู่ตัวละผมเห็น แม่นบ่ครับ สร้างสุรินทร์เฮาพุทธอ่ะ เอ้ยหญ้าไม่จอยไปบ่ได้หรอกครับค่าน้ำ ซอกันเอาพี่รถ หรือสิไปพี่น้องเบิ่งจักหน่อยเนาะแม่เนาะ อ่ะลงมาเพิ่นฟ้าวอยู่ดอกครับมาสอเพิ่นจักหน่อย
ว่าจังได
นี่ละถามข่าวไรดุงไรได้ละช่วงนี้เป็นจังไดอยู่ดีมีแห้งบ่แม่
ว่าได้ดีแล้ว
ดีแล้ว
ดีเว้นสร้าง
เอ้ยน้ำเกี่ยวต้องหดน้ำตลอดแม่นบ่แม่นี่
ไม่ไปฮ้อน
บ่หดน้ำบ่ได้บ่เป็นหยังจึงได้หดน้ำมันคักแท้
ไปฮ้อน เปรียบเทียบว่าคน
คนฮ้อนหญ้าฮ้อน
อาบน้ำ
<laughs> โอ้ยอันนี้ไว้ให้สร้าง
อันนี้เขาก็สร้างคือกัน นี่200เขาก็
นี่
สายเกี่ยวให้เรา
ทั้งหลังนี่ก็แม่นเด้อครับนี่
เออ แม่นเบิด
สร้างคนเมาอะไรปะเนี่ยแม่จอย
สร้างเพื่อน
นี่ ปาดหนักคักพี่น้อง พี่น่ะ เอาไรมาได้สร้าง
สร้างเอา บ่แม่นสิ 5,000 บ่แต่ว่าบ่แม่นเต็มมองเดียวเด้
รวบรวมกันจุดบ้านเฮาอยู่เนาะครับเนาะ
แม่ดา
สวนบักท่านผมเห็นเพิ่นร่วมไว้อยู่
ฮะ
สวนบักท่านกับแม่นทั้งนอกพุ่นเนาะ
เดี๋ยวมาทันไป
พูดบักท่านทั้งนอกมัน
นั่นกว้างไหม
กงไม้ครับหม่องนึงเห็น
เพิ่นเฮ็ดกับบ่เย็น
เพิ่นต้อมไว้อยู่ไปว่างั้นเห็นต้อมไว้อยู่เห็นร่วมไว้อยู่
แม่พ่อนี่เกี่ยวแค่มัด
อันทั้งนอกได้ มื้อละจักบาทคุมื้อนี่
เช้านี่ แม่ไปนั่งอยู่ที่นี่ล่ะ
ครับ
อยู่ห้อง คุณทางเกบอน
กูบอน
กูบอนบ้านที่เขาบ้านเอียง เช้าไปนั่งบ่พอ2 ชั่วโมงได้เงิน800
800ทำงานเป็นชั่วโมงเลยเนาะ เอาหมองเก้าเข้าไปสนัง
หลังเฮือน ย้ายไป ยาม มันแรง
โหสลับกันเนาะแล้วแต่
บ่ค่อยได้ไปดอกบ่มีผู้เกี่ยวหญ้า
ออเดอร์มันก็เข้าเนี่ยเขาก็เลยบ่ได้ขอออกข้างนอกเนาะครับเนาะ นี่5,000เดินซ้อนนะเพิ่นอยู่พี่น้องทั้งหน้าพี่น้องเห็นเนาะของแม่จอย นี่ละข้อดีคือคันเฮาดูแลดีมันใหญ่เร็วเนาะแม่จอยเนาะ มันทันตลาดครับหญ้านี่ขยายพันธุ์ก็บ่ยากครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง ทั้งหญ้าที่เก่าบ่ค่อยได้ดูแลจัดการเฮ็ดจังไดแล้วก็หญ้าที่ปลูกแล้วเฮาก็ย้ายปลูกเนาะแม่จอยเนาะ
หาเก่าบอกเขาเจ้า ถ้ามันแหลมมันแดง เกี่ยวออก
เกี่ยวออก
เอาฝุ่นใส่
เดี๋ยวผม
เทใส่รถ
มีพื้นที่อ้างอีกอยู่ดอกเพิ่นเกี่ยวไว้หั่นผมสิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะ อันนี้คือไม่ให้พี่น้องเบิ่งว่าครับปลูกแล้วมันก็จังซี่แหละครับมีรายได้หมุนเวียนตลอดปีนะครับเด้อ ภายใต้การดูแลการจัดการที่ดีแหละครับผมหญ้ามันยังยาวเร็ว
เบิ่งมองย้ายใส่
ใช่ครับ พุ่นบ่
นั่นให้เลาะ
โอ้ทางพี่เนาะครับเนาะ
อัน ยายใส่เมื่อวานนี้
นี่ฝุ่นครับเพิ่นเตรียมไว้เลยนะครับเด้อฝุ่นกับน้ำช่วงนี้ บ่ทันเที่ยงเลยครับเดี๋ยว5 โมงนะครับจำเป็นต้องเกี่ยวเพราะว่าให้ท่านเพิ่นสร้างภาษีมาเอายามใดครับ
จ้างมื้ออื่นพุ่นละ
มื้ออื่นแต่ว่าเขาเกี่ยวไว้นะครับเนาะ กับพรมน้ำไว้น้ำเนี่ยนะครับผม นี่คือข้อดีคือด้านรายได้เนาะแม่เนาะ ทั้ง ลูกทั้งแม่นะครับไปเฮ็ดอาชีพหยังกะ
บ่เฮ็ดอิหยัง
บ่ได้ใช้เวลาโดนเนาะแม่เนาะ เพิ่นเกี่ยวยามมื้อเช้าหรือยามมื้อแลงนะครับประมาณ2 ชั่วโมงจังซี่เนาะครับเนาะ ก็ได้หญ้าได้เงินใช้แล้วเนาะครับเนาะ ไปติดตามเบิ่ง พื้น
ยาย
ครับ
70ฮอดเมษานี่
ครับผม
เมื่อได้ขายดีก็ได้ เป็นพันขันเกี่ยวได้
ครับผมอยู่ที่แห้งเฮาเนาะ
เออแต่ว่ายายก็ค่อยไปจังซี่แหละ
ครับ ไปเบิ่งพื้นที่อ้างอิงครับว่านอกจากนี่ละที่ดูแลจัดการดีแล้วและการฟื้นฟู
นั่นพาเพิ่นไปเบิ่งนั่นอยู่อั่นกกกันพาดีโดนมอง
ครับ
แม่ใส่หวานแม่ก็ทองใส่
ครับผม ไปเบิ่งครับ
ยังจังนะ
ครับผมมาดูวิธีที่หนึ่งนะครับที่พบเห็นกันแพร่หลายนะครับผมในการเพิ่มผลผลิตให้กับหญ้ากินนีบอมมาซ่านะครับ เพิ่มผลผลิตก็หมายความว่านะครับขยายนะครับให้ได้จำนวนหญ้าเพิ่มขึ้นเนาะครับผมขยายเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือวิธีแยกต้นพันธุ์นะครับผมต้นพันธุ์เก่า ที่มีอยู่ในแปลงดังพี่น้องเห็นด้านหน้าเนาะแล้วนำมาปักดำเพิ่มเติมในพื้นที่ที่เราต้องการปลูกเนาะครับเนาะนี่พี่น้องเห็นว่าเพิ่นแบ่งแยกออกมานะครับเนาะวิธีที่หนึ่งครับผม อันนี้พบเห็นกันแพร่หลายครับได้ผลดีจริงนะครับ ได้ผลดีจริงและได้ผลเร็วนะครับ เนื่องจากว่านะครับ ต้นพันธุ์นะครับที่นำมาปักดำ ก็มีรากมีหยังเพิ่นอยู่แล้วนะครับผมเมื่อนำมาปักดำใหม่การจะติดและการจะเพิ่มผลผลิตนะครับ ได้เร็วนะครับ ในการทำวิธีนี้นะครับผม นี่นะครับเด้อ วิธีที่หนึ่งนะครับ ความจำเป็นนะครับ ก็มีในหลายรูปแบบนะครับผมความจำเป็นที่หนึ่งคือหญ้ามีอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเนาะที่หลายๆคลิปผมเห็นในเบื้องเพิ่นก็ ต้อง เปลี่ยนต้นพันธุ์มั่งนะครับเอาชุดเก่าออกเนี่ยนะครับโละชุดเก่าออกเนี่ยนำ หญ้าชุดใหม่มาปักดำแทนนะครับผมเพื่อให้การเจริญเติบโตมันดีนะครับเนาะถ้าหญ้าอายุหลายมันก็ พวกเซลล์พวกอย่างต่างๆมันก็ลดหน่อยถอยลงนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่พบเห็นแล้วก็ได้ผลดีแพร่หลายนะครับเนาะ นี่ครับ ดังพื้นที่นี่นะครับเนาะ วิธีที่หนึ่งนะครับ นะ นี่คือวิธีทั่วไปนะครับ ต่อไปไปตามเบื้องวิธีที่ สามารถเพิ่มผลผลิตให้หญ้ากินนีบอมมาซ่าได้นะครับผม มาถึงอีกหนึ่งวิธีในการฟื้นฟูหญ้ากินนีบอมมาซ่านะครับผม พี่น้องตามลงมาด้านล่างนะผมเลยครับ ด้านหน้าเนาะครับเนาะ ลักษณะหญ้าพี่น้องเห็นเนาะ เดี๋ยวใกล้ๆก่อนนะครับ นี่ที่พี่น้องเห็นในคลิปนะครับผม ลักษณะหญ้าครับ แตกกออยู่นะครับแต่ว่าลำต้นใบค่อนข้างจะ เหลืองนะครับซีด ใบบ่ใหญ่เนาะที่พี่น้องเห็นด้านหน้านะครับผม ก็ต้องฟื้นฟูแล้วครับบัด สาเหตุนะครับผมที่ต้องปล่อยให้ หญ้าชุดนี้ เป็นแบบนี้นะครับในพื้นที่ที่เพิ่นปลูกนะครับผมก็มีหลายปัจจัยนะครับเนาะปัจจัยแวดล้อมก็คือ หนึ่งนะครับ เป็นช่วงที่เจ้าของอาจจะไปดูแลอย่างอื่นอยู่นะครับเนาะ ดูแลบ่ทั่วถึงนะครับผมปล่อยไว้ก่อนนะครับ เมื่อถึงฤดูหญ้าขายดีนะครับ ค่อยมาฟื้นฟูเอาที่หลังก็บ่ใช่ปัญหาในหญ้ากินีมอมบาซานะครับเนาะ นี่ครับเห็นพี่น้องเพิ่นตัดกองกันไว้นะครับผม นี่นะครับมันจะต่างกับ แปลงด้านหน้าที่พี่น้องเห็นเนาะ เขียวๆบุญนะครับผมอันนั้นคือหญ้าที่ดูแลอยู่ ต่อเนื่องนะครับมีความต่อเนื่องในการจัดการการดูแลบ่สิเป็นเรื่องน้ำเรื่องฝุ่นเรื่องปุ๋ยนะครับผม อันนี้เพิ่นทิ้งช่วงนะครับมีหลายสาเหตุหนึ่ง อาจจะเป็นที่ผมบอกขั้นต้นก็คือ ในช่วงที่หญ้าขายบ่ดีเพิ่นบ่ได้ดูแลหรือสองเป็นแปลงเช่านะครับแปลงเช่าก็หมายความว่าหมดสัญญาการเช่ากันนะครับผม ก็เลยทิ้งช่วงการดูแลการจัดการนะครับผม นะครับในพื้นที่ที่ผมถ่ายทำเนาะ ตัดออกครับผมตัดออกนะครับ ใส่เครื่องตัดหญ้านะครับผม ตัดออกครับผม ตำเลยเลยครับผมเครื่องตัดหญ้าเนาะ เต้าเลยครับผมตัดออกเลยนะครับ แบบครับฟื้นฟูว่ายากเลยครับเด้อนี่ ใบเพิ่นเหลืองเพิ่นซีดนะครับผม เนาะ ครับเนาะพี่น้องเห็นใบเพิ่นเหลืองเพิ่นซีดครับแบบนี้ ต้นลำต้นบ่ดีเท่าที่ควรครับ แข็งลำต้นแข็งคล้ายๆหญ้าคาเลยแหละครับแต่ปล่อยให้แก่มากเลยครับเด้อ สำหรับหญ้ากินนีมอมบาซ่านี่ครับผม เป๊ะกับหญ้าคาเลยมันขาดน้ำเลี้ยงที่ดีนะครับเนาะ ง่ายนะครับอีกหนึ่งวิธีที่ง่ายเนาะกระแชตัดออกนะครับผมต่อมากะ สเต็ปง่ายๆต่อมาเลยครับฝุ่นปุ๋ยครับใส่เพิ่มเข้าไป นะครับนี่เด้อเหยียดปอล่องร้อยครับ ฝุ่นขี้ไก่อัญญะอยู่นี่ครับ นี่ ใส่ลงไปครับ นี่นะครับตัดออกแล้วก็ใส่เลยครับผมนี่ จากนั้นก็สิปล่อยน้ำเข่าแล้วครับ ถ้าผู้ปล่อยเนาะ เป็นแปลงใส่น้ำคลองกับปล่อยน้ำเข่า ถ้าผู้ใส่สปริงเกอร์ก็จะใส่สปริงเกอร์ในการรดหรือใส่สายยางนะครับเนาะ ก็จะได้หญ้าชุดใหม่ขึ้นมาแทนทีนะครับ บ่ยากนะครับผม ในการฟื้นฟู จังเป็น พืชอีกชนิดหนึ่งเนาะหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่บันกวางเพิ่นใส่สร้างรายได้อยู่นะครับ อยากฟื้นอยากฟูยามได้ก็ได้ครับ บ่ตายนะครับผม ถ้าน้ำบ่ท่วมเพิ่นบ่หยังเพิ่นนะครับ ยางมาเรื่อยๆครับ นี่ครับก็จะได้หญ้างามชุดใหม่นะครับขึ้นมาแทน หญ้าที่เป็นลักษณะแบบพี่น้องเห็นด้านหน้านะครับเนาะ ใส่อยู่หลายแปลงอยู่ครับ หลายเจ้าอยู่เพิ่นใส่วิธีนี่เนาะครับเนาะ ชุดใหม่ขึ้นมาแนวใดบัดนี้ครับมาเบิ่งครับ นี่แหละครับชุดใหม่ที่ขึ้นมาแทนนะครับ ว่าตายแห้งงามครับบัด ผลผลิตที่ได้นะครับผม ต้นไม้ขึ้นมานะอันนี้ครับ นี่เนาะ ต้นไม้ขึ้นมาเยอะเลยครับผมนี่ แห้งตัดแห้งแตกแล้วครับผม นี่เด้อ นี่ครับ นี่ครับผม ฝุ่นเพิ่น นี่ครับเบื้องที่ละต้นเพิ่มขึ้นนะครับตัดแล้วใส่เครื่องนะครับ มันจึงเร็วเนาะฟื้นฟูแต่ว่าข้อเสียมันก็คือมันจะ รอบจะซ่าเนี่ยถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับเนาะแต่ก็ต้องเฮ็ดครับเพราะว่า ก็จะเป็นต้องเฮ็ดแหละครับถ้าหญ้าลักษณะนี้เนาะมันเอาไปเลี้ยงก็ กินอยู่ดอกแต่ว่ามันก็คันเอาไปขายมันก็จังใดล่ะครับ มีผู้ซื้อบ่หรือจังใดก็ถามใจอย่าขวางเบิ่งนี่แหละครับผม ถ้าได้หญ้าแบบนี้เนาะ ด้านหน้าจังได้คนก็ซื้อแน่นอนล่ะครับ ง่ายๆครับการฟื้นฟูการดูแลการจัดการได้หมุนเวียนตลอดปีนะครับเนาะ ยิ่งช่วงนี้ครับ สุดยอดครับเพราะว่า ฝนบ่ค่อยมีเลยครับปีนี้ฝน มาซะ บ่ตกจักเทื่อแหละครับยิ่งเป็นผลดีเนาะ พวกที่เลี้ยงสัตว์มีจำนวนเยอะๆนะครับฟาร์มใหญ่ๆต่างๆดังที่ผมไทย ไม่จอยเมื่อกี้เพิ่นก็เป็นออเดอร์จาก คนเลี้ยงสัตว์เนาะมาสั่งครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมารับชมครับผม เป็นอีก อย่างเราเขาเอิ้นนะครับการทำเกษตรอีกแขนงหนึ่ง ที่ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผม โอเคเลยนะครับ ลาไปก่อนด้วยครับผมพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ